ปิดท้าย Share of the Day กันนะครับท่านผู้ชมครับมีการแชร์คลิปในโลกโซเชียล วัยรุ่นอ้างถูกตำรวจตั้งด่านตีหัวแตกมอเตอร์ไซค์ล้ม ตอนประมาณตีหนึ่งครึ่งของหกธันวาคมที่ผ่านมาบริเวณด่านตรวจของตำรวจโรงพักเมืองภูเก็ตปากซอยเชิงคีรีที่เมืองภูเก็ต เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์ คือในคลิปเนี่ยผู้บาดเจ็บพูดออกมาคือไม่ได้เห็นตอนตีนะฮะ แต่เป็นเสียงผู้บาดเจ็บพูดออกมาว่าตีผมทำไม ส่วนตำรวจเนี่ยก็พูดว่าเรียกให้จอดทำไมไม่จอด คนในโลกอินเทอร์เน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ ว่าวัยรุ่นน่าจะบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายของตำรวจมากกว่าจะรถล้มเองหรือไม่ประการใด มีเสียงไหม ของตำรวจ
นี่นี่
เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับพี่สาวของคุณชัยณรงค์ตรงต่อจิตผู้บาดเจ็บหรือว่าคุณแจ็ค ผู้บาดเจ็บเนี่ยชื่อแจ็คอายุยี่สิบห้าปีเป็นผู้บาดเจ็บในคลิป พี่สาวอุมาพรเอียดเสนไปพร้อมกับญาติกับเพื่อนๆสักยี่สิบคน เอาป้ายผ้ากับภาพผู้บาดเจ็บไปขอความเป็นธรรมกับตำรวจที่หน้าโรงพักเมืองภูเก็ต
พี่สาวกับกลุ่มเพื่อนๆของคนเจ็บเนี่ยเชื่อว่านายแจ็คหรือว่านายชัยณรงค์คนเจ็บไม่ได้เจ็บจากอุบัติเหตุรถล้มนะคะอยากจะให้ตำรวจช่วยแสดงความรับผิดชอบและอยากจะให้มีการตรวจสอบชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามันเกิดจากอะไรอยากจะให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนค่ะพี่สาวของนายแจ็คบอกนะคะว่าตอนที่เจอน้องชายในวันเกิดเหตุเนี่ยได้ยินน้องพูดว่าตำรวจตีผมทำไมมันมั่นใจน้องไม่ได้รถล้มเองถามเพื่อนน้องชายก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุน้องเนี่ยเลิกงานขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากห้างเซ็นทรัลภูเก็ตจะกลับบ้านขับตามกันมาสองคันเพื่อนนำหน้าจุดนั้นมีด่านตรวจเพื่อนที่ขับมาเนี่ยฝ่าด่านออกไปแต่น้องเนี่ยขับไม่พ้นเพื่อนที่ขับไปข้างหน้าหันกลับมามองก็เห็นว่านายแจ็คนี้รถล้มนอนจมกองเลือดอยู่แล้วส่วนเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นเพื่อนของน้องชายก็บอกไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะถ้าจะว่ากันต่อไป
คือก่อนหน้านี้ที่จะไปที่หน้าโรงพักเมืองภูเก็ตเนี่ยนะคะญาติญาตินำโดยพี่สาวของนายแจ็คเนี่ยก็ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับศูนย์ดำรงธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
คือตอนนี้เนี่ยแจ็ครู้สึกตัวแล้วแต่ยังพูดไม่ได้นะฮะยังไม่สามารถพูดได้
ค่ะ
เพื่อนที่ไปกับแจ็คแต่คนละคันที่ผ่านด่านไปได้เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
บอกเหตุการณ์ในวันนั้นว่าที่ตนไม่จอดให้ด่านก็เพราะไม่มีสัญญาณไฟเตือนว่ามีด่าน ไปเห็นแอบซุ่มอยู่ข้างทาง ขณะนั้นตนพบชายแต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่ถือไม้อยู่ในมือก็ไม่กล้าจอดคิดว่าจะโดนทำร้ายก็เลยรีบขับรถหนีออกมา แต่เพื่อนก็คือแจ็คเนี่ยหนีไม่พ้นก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้น หลังมีการมาชุมนุมย่อยๆ ผู้กำกับโรงพักเมืองภูเก็ตก็เรียกตัวแทนมาประชุมกันที่ห้องประชุมของโรงพัก ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และรับปากว่าจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับขณะนี้กำลังจะสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น โดยสอบปากคำตำรวจแปดนายที่เข้าเวรในคืนเกิดเหตุรวมถึงไปดูกล้องวงจรปิด นี่แหละฮะ เบื้องต้นตำรวจบอกเนี่ยน้องไบรท์ว่าผู้บาดเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันกับเพื่อน
พอเลี้ยวมาเจอด่านตรวจเพื่อนของคนเจ็บเนี่ยขับหนีแหกด่านไปได้หนึ่งคันแต่ว่าตัวคนเจ็บเนี่ยหักหลบ เจ้าหน้าที่จนเกือบจะชนตำรวจที่กำลังตั้งด่านกันอยู่หลายนายเนี่ยนะคะจุดเกิดเหตุเป็นเชิงสะพานด้วยรถมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บก็เลยเสียหลักล้มลงแล้วคนเจ็บก็ศีรษะกระแทกพื้นค่ะ จากนั้นตำรวจกับกู้ภัยก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจนายที่อยู่ใกล้กับคนเจ็บที่สุดยืนยันว่าไม่ได้ใช้อะไรตีที่บอกว่าไม้หน้าสามตีก็ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยก็ต้องรอให้คนเจ็บอาการดีขึ้นก่อนจะสอบปากคำค่ะ
ซึ่งผู้กำกับบอกกับเราล่าสุดเนี่ยน้องไบรท์ว่าตอนนี้สอบสวนหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นสอบปากคำเจ้าหน้าที่ที่เข้าเวรเตรียมเชิญตัวผู้บาดเจ็บมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ขอภาพวงจรปิดทุกตัวในบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุมาประกอบคดี
ยืนยันว่าตรงไปตรงมาไม่เข้าข้างใครนะคะ
ท่านจะตรวจสอบทุกแง่มุมนะครับท่านผู้ชมฮะ
ลงล่างอีก ลงล่างอีกนี่มันจะแตกอยู่ตรงนี้เลย
เอาละแหมวันนี้ข่าวสารเยอะจริงๆเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับทุกผู้ชมครับแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีอ๋อสามสิบแปดนาทีแล้วเรื่องเล่าเช้านี้ แสงที่นี่ราวกับเที่ยง
<laughs>
นะฮะแต่ว่าตอนเช้าก็เกือบแปดโมง
กว่าจะ
ราวกับหกโมงเช้า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับ